สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม Lucky Piggy หมูนำโชคของค่าย พี จี นะคะอ่ะ ขออนุญาตมาเสี่ยงไปดู โอ้โหทำไมหน้าสวยๆดูสิเพื่อนๆดู ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนนะ มีลักษณะประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้เลยนะ <laughs> เอาไปศึกษาดูได้นะสี่ scatter นะผมเข้ามาหมุนฟรีนะ ซื้อได้นะคะอันนี้ซื้อได้นะ วันนี้ทุนเรามาไม่เยอะเลยนะ ไม่เยอะเลย เราคงจะซื้อเป็นหนักๆให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะคะ ขออภัยด้วยนะ ขอปั้นทุนก่อนแล้วจะซื้อให้ดูนะ เออ ขอปั้นทุนก่อนแล้วจะซื้อให้ดูนะ ถ้าเขาให้นะผม <laughs> ถ้าพาพี่ ถ้าพี่พีจีให้นะ หรือเราจะซื้อเลยวะ <laughs> ซื้อแล้วก็กลัวแบบเตลิดอะเพื่อน แบบ ซื้อทุกดอกเตลิดทุก ทุกปอกอะไรวะ อ่ะ ขอลองกดเล่นล้างหน้าไปก่อนนะ กดกดกด กดดูหน้าเกมก่อนว่าเราควรที่จะ ไปต่อหรือสิพ่อสำนี เออ หรือว่าจะเข้าให้เราเลย ขอร้อง โอ้โห ยังว่ะ หรือว่าจะเข้าให้เลย ขอร้อง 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 ไม่ นี่คาดหวังอะไรอยู่เนี่ย ไม่น่าหวังนะ ถ้าจะเข้าน่าจะเข้าพร้อมเลยนะสี่ตัวนะ เพราะว่าส่วนมากนี่ สามแล้วรอหนึ่งยากนะ สำหรับเกมนี้นะยากนะคะ ที่โรลลี่เคยเล่นมานะยากอยู่นะ เออ ค่อนข้างยากนะ เพราะว่ากับตัวเองก็ยังไม่เคย ยังไม่เคยเจอนะ ยังไม่เคยทำได้นะ เออ คิวสวยไป ก็อยากกดเองได้อยู่นะเพื่อนนะ ไม่อยากซื้อเลยอะ อยากกดเราได้เองก็จะภูมิใจนะ จะแบบ นั่นไง กดเราได้เองก็จะภูมิใจนะ เพื่อนประมาณนี้ เออ พูดเราทำได้เลยวะ เออ ดีว่ะ พรุ่งนี้ต้องถูกหวยแน่เลย ขอเป็นแบบนี้ เออ พรุ่งนี้ต้องถูกหวยแน่เลยนะ ถ้าพูดเราทำได้เลยแบบนี้ก็ดีนะเพื่อนนะ ในชีวิตจริง โอ้โห ให้แต่ไม่จ่ายคืออะไรวะ โห ทายบ้างพี่ เออ ให้บ้างนะ ให้ต่อบ้าง โอ้โห ให้นิดเดียวจริงๆเลยนะ อ่ะ แสดงว่ามันอยากให้เราซื้อนะเพื่อน มาทรงนี้แสดงว่าซื้อน่าจะได้ ใช่ปะวะ เออ ขอปาดล้างหน้ากันก่อนนะ เอาขอล้างไปนิดสักนิด อีกสักนิด อีกสักนิดนะ เออ ไปครับผม เริ่มที่ไม้แรกนะ สี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ไป มาเอดอกมาแล้ว เอมา ต่อ อุ๊ย ได้หมุนมาอีก เออ เออ เอาใส่เข้าไป เออ เอา มาอยู่ที่เดิมปะ เออ ถูกต้องนะคะ ทีนี้ลุ้นแค่สองตัวหน้าไม่เหมือนกันก็พอนะ เอา อย่าแห้งสิพี่ เออ จ่ายบ้าง โอ้โห จ่ายน้อยจัด เอาได้อีกหมุนเอามา จ่ายบ้าง โอ้โห ดูดิเพื่อน ดูดิ ดูดิ ดูมันทำดิ ดูดิ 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 อือหือ เป็นไปได้นะ ขาดทุนวะ ยับ เอาไงเพื่อน เราจะไปต่อไหม จะไปต่อหรือสิพ่อสำอุ้ย มันเกือบได้ปะ อ่ะ สุดท้ายของเราแล้วกันนะ ขอกดปัดเศษนะ เผื่อมันใจดี เผื่อมันให้คืนนะ เผื่อนะเพื่อนๆ <laughs> เอามาลองกันดู มาลองกันดูว่าสั้น มาลองดูกัน ไป เรา ถ้าเราไม่ท้อนะ พี จี ก็จะไม่ทิ้ง <laughs> หรอวะ มาขอเข้าอีกสักทีนะ ขอเข้าอีกสักทีนะพี่ อย่าทำร้ายกันด้วยความสงสารเลย เออ เออ มา คิดว่าน่าจะได้แล้วนะเพื่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวครับผม ลุย คิดว่าน่าจะได้นะ คิดว่าไม้นี้น่าจะให้นะ แค่คิดนะเพื่อนนะ <laughs> เออ ให้บ้างพี่ อย่าให้ต้องพูดซ้ำอีกรอบ เออ ให้บ้าง โอ้โห รางวัลก้อนโตมาแล้วนะ สองร้อยหกสิบสี่บาท เออ ให้บ้าง โอ้ยอยากได้เชอรี่สุดๆ อยากได้เชอรี่สุดๆ โอ้ เชอรี่ไม่มา โอ้โห นี่แทบร้อง นี่ฉันร้องอ้อยเลยเมื่อกี้ ฉันพลาดไปได้ยังไง โอ้โหโตโตโต อ่ะ เหมือนเดิม ขาดทุนทุกเปิด เตลิดทุกไม้ จริงจริงจริง ขาดทุกเปิดเตลิดทุกไม้เพื่อน เอ้า สุดท้ายของเราแล้วจริงๆนะ เดี๋ยวเราจะได้แบบไปทำอะไรอย่างอื่นละ <laughs> เออ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวเหมือนเดิม ไม้นี้ต้องให้นะ ไม่ให้ก็ไม่ไปต่อแล้วนะเพื่อนนะ ไม่ให้ก็ไม่ไปต่อแล้วนะ เออ ไม่ให้ก็จะไม่ไปต่อเรียวนะ สำหรับไม้นี้นะ มา เฮ้ยอย่าแบ้วอย่าแบ้ว อย่าแห้วอย่าแห้วใจไม่ดีนะใจไม่ดี แห้วแห้วมานี่ใจไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยนะเพื่อนนะ เออ อ่ะตัวคูณเกมนี้คูณไปเรื่อยๆนะคะเก็บคูณไปเรื่อยๆนะ รางวัลก้อนโตมา สองร้อยสามสิบเอ็ดนะผม เคได้ไหมเคช่องหนึ่งแม่ไม่ได้เฉย อ่ะ เออ เออ คืนบ้างแค่นั้นแหละ อ้าวมาสี่ร้อยสามสิบแปดนะกับอีกหนึ่งหมุนสุดท้ายค่ะ โอเคได้กำไรมาอยู่ ได้กำไรมาอยู่ประมาณนี้เลยแล้วกันสำหรับเกมน้องหมูนะสำหรับใครชอบฝากกดไลค์ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ